ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องมื้อนี้ สีน้ำผ้าทุกท่านครับพี่น้อง มาเบิ่งสูตรเจ้เอี้ยงครับพี่น้อง เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง บ่แม่นสูตรที่ถ่ายทำเป็นบาง3-4มื้อเนี่ยเด้อพี่น้อง อันนั้นอีกสูตรหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็มีอีกเพิ่มเติมมาอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับพี่น้อง ตัวเลขสูตรนี้ เศรษฐีใหม่ ฟังมึงได้อพี่น้องเด้อเป็นทั้งสูตรอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรบ่หลายตัวครับพี่น้องสูตรนี้ เป็นสูตรตัดสำหรับของไอ้ลูกสาว หรือว่า ท่านเจ้เอี้ยงเพิ่นคิดค้นซอยกันพี่น้อง ได้มาอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาเรื่อยแล้ว ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้ไปครับพี่น้องไปเบิ่งสูตรใหม่ของเจ้เอี้ยง มาใส่กันครับวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับ เชิญครับพี่น้องครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับเจ้เอี้ยงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้สีน้ำผ้าทุกท่าน FC ไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง
เอาได้สูตรเด็ดๆมาอีกเพิ่น ป่านนี้มาอีกแล้วเพิ่นจะให้ออกทางช่องแล้วเฮามาเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าFC สิมักบ่สูตรนี้มันจะบ่หลายตัว จะเป็น สูตรเด่นล่าง มีแค่4หางเอง เฮาก็ไปจับเบิ่งว่ามันสิถูกกัน สูตรที่เฮาปล่อยบ่ ถ้ามันเข้ากันครบตัวใดเฮาก็ โอเคกันไปได้กันได้จ้ะ เพิ่นปานนี้มาเฮาก็จัดให้เพิ่นเพิ่นบ่อยากลงเดี๋ยวเฮาเฮ็ดให้จ้ะ
เพิ่นบ่อยากออกชื่อ
แม่น ซื้อเพิ่นก็ บอกเฮาออกให้
เจ้เอี้ยงจัดให้เลย
อันนี้ สูตร เด่นล่าง เอาเลยนะ
สูตรเลขล่าง
บ่แม่นเลขวิ่งเด้
ไม่ใช่เลขวิ่งนะครับบ่แม่นเลขวิ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปสูตรเลขเด่นล่างครับพี่น้อง
เด่นล่าง 9เลข9ค่ะ เป็นดีบ่9 7 0 6 1 8มาจับ9ตัวใหญ่ไปบ่มันนะเนาะ บวก 0บวก6ทีบ่ บวก3แล้วก็ บวก3บวก3
ยกกำลังบวกกัน
เพิ่นให้มาจั่งใดเราเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเดินดี
โอ้
บวก 5
สูตรนี้เดินดีเลยครับบ่ทันพลาดจักเทื่อ
ก็ขอเพิ่นมาบัดนี้ว่าสิให้เพิ่นมาออกให้บัดนี้เพิ่นบ่ออก เพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งสอนกันเบิดมื้อ <laughs> เพิ่นก็ว่าเอาไปใช้เลยถ้ามันเข้ายังไงก็เอาไปใช้ไปลง YouTube เลยบ่เป็นหยังขอแต่ว่าเพิ่นบ่ออกให้แต่ว่าเพิ่นให้
ให้สูตรมา
เอาสูตรเราอยู่แต่ว่าสิว่าเอาตัวนั้นไปจับแต่ตัวนี้ตัวนี้น่ะเพิ่นบ่อยากให้ว่า
โอ
เพียงแต่ว่า
้
นี่ล่ะ เอาเฮ็ดไว้รางวัลที่1
งวดที่ผ่านมา
แม่น
โอเค
แล้วก็ เท่ากับ เป็นเท่าใดบัดนี้339 15บวกกันเป็นเท่าไหร่นะคะ3 3 9 9 41 12 3 14 14บวก6เป็น20เป็น29เนาะ
แม่น
ถูกต้อง29
มาแล้วครับหนึ่งตัวพี่น้อง
เป็น29กับ9 2 9 11กับ1ได้มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
ได้หนึ่งหมดแล้วได้เก้า
ได้มาแล้ว <laughs> นี่แหละได้มาคู่หนึ่งแล้ว อันที่สอง อยากมาช่องนี้เทกันบอก ช่องนี้ดีกว่าเนาะ9บวก7บวก7 บวก 7แล้วก็ บวก 7 1 2 3 4 3 4 บวก 3บวก 7บวก 7ก็บวก 0 7ตัว 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 7 4 28 28 9เป็น31ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ไม่ได้แล้วจะเป็น57อันนี้มันว่าสูตรอาจารย์เลยเอาลงมานี่57กับ7บวก เครื่องหมายบวก 1 8ได้แล้วไปจ้ะ อันนี้เลขหนึ่งคู่ ตัวนี้ก็ได้อีกหนึ่งคู่ จะเป็น9ตัวนี้9แล้วก็1แล้วก็7ตัวนี้7แล้วก็8จะได้ เลข4ตัวนี้จ้ะ
<coughs> เป็นเลขสี่ตัว
เลข
อันนี้เป็นเลขวิ่งหรือเป็นสูตรจับคู่หลัง
9 เป็นจับคู่ว่าแม่นเลขวิ่ง จับคู่ โอ้เลขวิ่งนี่เขาสิให้ไปในสูตรก่อนแล้ว สูตรเขาออกก่อนเลขวิ่งคือจึงวิ่ง 7 วิ่ง7กับ9แล้วก็8มี3ตัวแต่ว่าเน้นๆอยู่7กับ9แต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรจับคู่อันนี้
สูตรที่แล้วเป็นสูตรเลขวิ่ง ครับ
สูตรแรกที่เพิ่นมาถอนให้มามันจะจับมาได้มันจะได้อยู่9กับ1แถว2มา จับจะได้7กับ8มันจะได้เลข4ตัวเขานี่แต่ว่าเขาจะมาจับคู่ เอามาจับคู่กันบัดนี้นะ วิธีจับบ่ให้จับมั่วไปสิเลยจ้ะ ให้จับลงมาเอา9ลงมาแล้วก็เอา1ลงมา เป็น 9 7แล้วก็ 9 8จะเป็นตัวนี้ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ลงมาทางนี้1 7ก็ 1 8จะได้เลข4จะได้เลข4สุด
เลขสี่ตัวเป็น
จ้ะ
เลขสี่คู่พี่น้อง
จ้ะได้เลข4คู่
เลขมี7มี97 98 17 18
แม่น แม่น สูตรนี้นี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นใช้มาของเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยให้เพิ่นเป็น แต่ก่อนนี่เพิ่นก็เป็นนักเล่นเลข เป็นนักเล่นเลข นี่เพิ่นวางมือ เพิ่นมาเห็นเราเฮ็ด ช่องอาจารย์แหล่เฮ็ด YouTube เพิ่นก็เลยว่าอยากได้บ่ อยากได้เพิ่นก็เลย เอาฝากมาให้
อืมครับ
ฝากมาให้ช่องอาจารย์แหล่
ไปได้เลขสี่ตัวพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
แม่นได้เลข 4ตัว
ได้เลขได้97 98 17 18
แม่น มันตรงกับสูตรที่เราปล่อยไปก่อนนี่ ตัวนี้ก็ตรง ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี
เราแสดงว่าเขาก็รับสูตรนั่นพี่น้อง
แม่นเข้าหมดทั้ง4ตัวเลย
จับมาเบิ้งเหมือน
อ่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง สูต
ล่างจ้ะ
รเลขล่าง
แม่น
บ่แม่นเลขบน
แม่น
สูตรเลขล่างมี97 98 17 18ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16เมษายน2565ครับ เพิ่นให้เจเยี่ยงมาเป็นวิทยาทานให้ครับพี่น้อง เป็นแนวทางให้แต่ว่าตัวเพิ่นบ่อยากออกสื่อ เพิ่นก็เลยให้มา มี97 98 17
จ้ะ แม่นเนี่ยได้สี่คู่วิธีจับก็บ่แม่นให้จับไปจั่งซั้นจั่งซี้
18
ให้จับลงไปอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ให้จับไปลงไปอย่างเดียว จะบ่ให้จับมาจั่งซี้บ่ให้จับวนหน้าวนหลัง จับลงไปแล้วก็จับลงไปทางนี้เลยแล้วก็ลงไปนี่ลงไปนี่เลย
อืม
ที่จับเพิ่น มันจะบ่ได้เพิ่นว่า มันจะบ่ได้กลับ
สูตรนี้บ่ได้กลับ
แม่นเพิ่นว่าจับแบบนี้จะบ่ได้กลับ
สูตรนี้บ่ได้กลับพี่น้อง เป็นสูตรเลขล่างครับพี่น้องฝากตอนพี่น้อง
แม่น
FC ครับ
บ่ได้เอาอันเพิ่นเฮ็ดให้มามื้อแล้ววันหลังเฮามาลงแล้วเฮาสิมาเทียบให้เบิ่งว่า คราวก่อนน่ะมันเข้าบ่คราวก่อนน่ะมันเข้า10มันมี10
งวดที่แล้วก็ผ่านมากับเขาของเพิ่น
แม่น แม่น
วันนี้ก็เลยยกสูตรมาให้เจ๊เอี้ยงออกให้
แม่น
มี97 98 17 18ครับฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16เมษายน 2565ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณเจ๊เอี้ยงครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้ทั้งช่องครับ สวัสดีครับ
ค่ะจ้ะ
ครับพี่น้อง FC ครับนี่ก็เป็นสูตรเจ๊เอี้ยงเพิ่นฝากตอนพี่น้อง FC เนาะครับพี่น้องเนาะ ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อเพื่อ ชื่นชอบน้ำเพิ่นก็เอาน้ำเพิ่นครับบ่มักกับผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางทั้งช่องเป็นเพียงแค่แนวทางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับบ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้องเด็กน้อยต่ำกว่า18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ชี้แนะนะครับเด้อ ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับลำรำเรื่อยๆ สุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีงามๆครับ สวัสดีครับ